ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่หนูได้กลับบ้านสักที หนูหายเป็นเมนแล้วนะพี่ๆไม่ใช่สิ หนูเลิกเป็นเมนแล้วนะพี่ๆตอนนี้หนูโตเป็นสาวแล้วหนูจะได้กลับบ้านแล้ว คืนสู่อิสรภาพ โอ้ในที่สุดขั้วก็ได้กลับมาในบ้านหลังนี้อีกแล้ว คิดถึงจังเลยอ๋อมีสวนใหม่ด้วยเหรอ หายไปตั้งนาน กลับมามีสวนใหม่เดี๋ยวไปไม่ขอสวนใหม่ขอเจิมสวนก่อนนะ ถ้าจะสวยขนาดนี้ต้องฉี่ใส่สักแมทแล้ว ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีใครคิดถึงขั้วเหมือนจะขั้วคิดถึงทุกคนไหมนะขั้วเนี่ยเป็นเมนขั้วก็เลยไปอยู่กับบ้านหลังนู้นน่ะอยู่กับยายสาอยู่กับบ้องคนน่ะโชว์คิดถึงบ้านหลังนี้มากไม่คิดว่ากลับมาเนี่ยจะมีสวนที่สวยอะไรขนาดนี้โอ้มันสวยมากเลยพี่ข้าเจ้าอยู่ไหนนะอ๋อแบงแบงนี่พ่อคิดถึงจังเลย แต่ว่าคิดถึงปอปอเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไปสำรวจในบ้านก่อนคิดถึงยายยงด้วย มายกแก๊งเลยบอกเลยอ๋อมาแล้วอย่ามาทำฉันเลยจะทำฉันเลยจะสู้นะถึงตัวฉันจะเล็กแต่ว่าก็เล็กพี่ขี้หนูนะ
ยายกลัวลูกเอ้ยยายไม่กล้าลงนี่
อ๋อทำไมยายจะไม่กล้าลงล่ะ
ยายไม่กล้าลงอุ้มยายลงหน่อย กระดูกกระเดี่ยวยายไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> เฮ็ดบาปลูกกูจะเป็นภาคลูกกูเสียงเท่าบัก
ทุกคนหายไปไหนหมด แม่สวยพี่เหนียวพี่เจ้า ใช่แล้วหายไปไหน
สูใจแม่นย่างสวนกันกูภาคเสียงสลับบ่ทันหาขวบมึงเอ้ย
ไหนทุกคนหายไปไหนหมด อยู่ในนี้เหรอ อ้าวมาแล้วคิดถึงใจเย็นนะอย่าลุมใจเย็นอย่าลุมไอ้บอกว่าอย่าลุมไอ้มันเหยียบหัวขั้วเนี่ยบอกว่าอย่าลุม
คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
รู้แล้วว่าคิดถึงแต่อย่าลุมอย่าลุมมันไอ้มันเจ็บไอ้ค่อยๆเบาๆเบาๆไม่ใช่นุชนามกับหนูเลยทำไมทำแรงขนาดนี้โกรธงอนเบาๆสิบอกเบาๆโอ้ยอย่ามันลุมอย่ามันลุมกัดหัวเพื่อนแม่งเลย
โอ้คิดถึง ดึงบ้านขึ้นได้หน่อยพี่ขวัญ
เศร้าเศร้าอย่าเห็ดน้องแห้งเศร้าเศร้าห้ามก็คือมาหยุดเนอะคือบ่มีผู้ใดฟังสวยบางหุ่นเงินแล้วนี่อย่าไปเฮ็ดน้องแห้งมันสิเจ็บมันสิได้หนีไปอยู่ทางอื่นนี่นะน่ะโอ้ยหาหัวมึงเลยจะเป็นเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาผสมกูเป็นห่วงเนอะ
เอาไปแค่นั้นเหรอ
หนีดีกว่าผู้ชายลุมตามโอ้ยไปชุดไปไปแล้วนี่จะอย่าตามมาอย่าตามมา
หยุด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 
แม่ไอ้ขวบประตูเปิด
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดเป็นเรื่องเลย
บักแบงเปิดประตูไว้
นี่มันเรียบร้อย
เรียบร้อย แบงเปิดประตูไว้ โอ้คิดถึง
อีหล่าหายไปใส่มาลูกหน่อยแม่นี่หายไปใส่มาคว้ากันไปแล้วกูจะยานอยู่เงินฟ้า
ประสบภัยแล้ว
จะมาวิ่งตามคว้าเลยไหมคว้าอยากมีชีวิตแบบอิสระโดนกักขังไม่ได้ขึ้นมาอย่าไปจับมาช่วยงุดกิดหนหวยอย่ามาตามบอกว่าอย่ามาตามโอ้ยน่ารำคาญที่สุดเลยเขากล้องช่วยคว้ารวยเอ้ยช่วยรวยช่วยรวยช่วยกันช่วยไม่ได้ดอกเด้อญาติกันเด้อมึงช่วยเจ้าของในขวดเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบชนขนมนี่ปากล่วงไหมเนี่ยน่ารำคาญที่สุดดีไม่พ้นยายจ๋าสวยขั้วรวยยายปิดประตูเลยสวยขั้วรวย
โอ้ยไม่อยากอยู่แล้วหงุดหงิด
โอ้เปิดยายไม่เปิดได้ไหมไม่เปิดไม่เปิดเดี๋ยวเปิดเองนะดูนี่เดี๋ยวน้องจะเปิดประตูให้ดูฮึบฮึบประตูชุบชุบชุบ
<laughs> สุดยอดปะล่ะ <laughs> ต้นหน้าต้นตา
โอ๊ยมาอีกแล้วรำคาญจังเลยอยากกลับไปอยู่บ้านหลังสีชมพูอีกแล้วเนี่ยน่ารำคาญ
โอ๊ยขอเล่นด้วยพี่ตัวน้อยๆโอ๊ยขาอย่าโดนขาตัวเองมาสั้น ขาตัวเองสั้นไม่ตัวเองนะวิ่ง วางขนมก่อนแม่เบิ้งขนมกับบ่ว่างนะแม่แต่เอาตายน้ำเขาได้ดิโอ้
เรื่องเรียนก็สำคัญแต่เรื่องกินออกมาก่อน
เอ้ยอ้วนทำไมอ้วนต้องข้ามขนมตลอดแต่เล่นเล่นก็วางขนมก่อน อ้วน เล่นก็วางขนมก่อน เล่นกับบ่ว่างขนมเด้
ดูกะแลนคักแลนแน่เนาะ แน่นเห็นบ่ให้หยุดจะเที่ยววันนี้แหม่
แล้วแต่ว่าขนมมาว่างนี่แม่อีอ้วนนี่แม่
โอ้เป็นธรรมชาติของเรา
อ้วน
ไปเข้าห้องแอร์หน่อย
แม่เอาขนมมาจากปากดู
นี่มันทำตัวมันก็สากเราดิยายไปย่อมว่างขนมนี่ว่างกินแล้วก็ห่วงเล่นแล้วก็ห่วงกินนี่มันสิอ้วนคือยี่สากอยู่นี่ยายบางแน่ขนาดมันเล่นขนมมันยังคาปาก
บ่ยอมแม่บ่ยอมขอมือขอมือขอมือ
เอาขอมือก่อน
ขอมือ
ได้เสมอตามประสงค์ที่ต้องการและจะยงจ๋า
แม่ว่าจังไหนแม่ว่าเป็นจังไหนอีขว
จังว่าอยู่นี่
สรุปดูอยากให้เอากลับมาเนี่ยสรุปดูหันมาสรุปคิดว่าจังไหน
ลองเบิ่งก่อนยังวะ
เออลองมือจะข้าวก่อน
ลองต้องลองแบบ ต้องเบิ่งตลอดอะนะ
ถ้าสั่นก็เอาเขาที่ละตัวบ่สั่นนะ
เล่าจึงเด็กกับบรรลุเล่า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 จึงโอ๊ยน่ารำคาญว่ะ เฮ้ยหงุดหงิดเฮ้ยอย่ามาสิงกงต้อยกับหนูนะพี่เดียวอย่ามาสิงกงต้อยเราเป็นพี่เป็นน้องกันเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดอย่ามาสิงกงต้อยนะกลับบ้านเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาดิมาดอกดอกอีขวบมาได้เศร้ามินสุดท้ายก็ได้ง่ายกลับขึ้นไปสู่บ้านหลังเก่าเก่าแล้วโอ้ยวาสนามานั่งรถตากแดดกับยายได้แหละหนูเลยสีดำเบิดถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ EP นี้แสบคอ